สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวคลิปเสียง Hypermotard นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ แต่งเต็มมากนะครับ คลัตช์แห้งนะครับ จานเบรก Brembo หน้านะครับ แล้วก็ part cabon นะครับ มีตัวไอครอบถัง ครอบไมล์นะครับ แล้วก็พวกครอบเฟรมต่างๆนะครับ ตัวนี้รถมี quickshift ด้วยนะครับ ติด quickshift ไปให้ด้วย จานแท้นะครับ มันจะกระดิกได้ ชิวหน้าแต่งนะครับ ทรงสูง สายปลดไวนะครับ เป็นคลัตช์น้ำมันด้วยนะครับ ทำคลัตช์น้ำมันมาให้พร้อมเลย สภาพดีนะครับ ฮับสเตอร์แต่งนะครับ ตัวนี้กล่องเป็นกล่อง map ด้วยนะครับ map race นะครับ map ตัวแข็งนะครับ มันจะขึ้นอยู่หน้าไมล์เนี่ยเป็น race นะครับ ตัวนี้วิ่งอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์แท้นะครับ ตัวนี้สวิตช์น้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คคอท่อนะครับ เย็นๆนะครับ เย็นๆเลย คลัตช์แห้งนะครับ เย็นๆทุกอย่าง เดี๋ยวลองสตาร์ทกันครับถ้ากำคลัตช์แล้วมันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ โอเคครับ ไม่มีขึ้นโค้ดโชว์ใดๆนะครับ ไม่มีโค้ด service ด้วยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าจะผ่อนก็ดาวประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ ผ่อนประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ห้าสิบสี่ งวดนะครับผมติดแบ็คลิสต์สามารถออกได้นะครับ จบที่ สามหมื่น บาทเลย สภาพของแต่งคุ้มๆครับ ครัชแห้ง ของแท้ Ducati ต้องครัชแห้งนะครับ เป็นของดูคาไบด้วย ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ใต้ description นะครับ หรือว่าเซลล์ออนไลน์ของผมได้ทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ part cabon นะครับ เนี่ยกาดหม้อน้ำแต่งอกล่างนะครับ ของแต่งเยอะมากนะครับ quick shifter มันๆเนียนๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ